สวัสดีครับพบกับรายการคุยข่าวเล่าหุ้นนะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้เรามาอยู่ที่บริษัทไทยโคโคนัทนะถือว่าเป็นหุ้นน้องใหม่นะที่ว่ามีการเตรียมตัวที่จะเข้าสู่ตลาดหุ้นไทยนะเรียกว่าเราคงได้เห็นโฉมเขาเลยว่าจะโลดแล่นบนกระดานเพียงแต่ว่าก่อนที่มันจะขายหรือก่อนที่จะ IPO ตอนนี้เราอยู่กับทางด้านของดรวรวัฒน์นะครับถือเป็นผู้บริหารของไทยโคโคนัทสวัสดีครับดรครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมและทางพี่เสกสรรนะพี่โนสวัสดีครับผมฟินพัฒน์ถือเป็น FA นะครับเรียกเป็นที่ปรึกษาเรียกว่าแหมคุกคลีนะดัง สามีภรรยาเลยแหละทุกอย่างต้องศึกษาดูใจกันนะครับหรือว่าผมเชื่อว่านักลงทุนอยากรู้ว่าไทยโคโคนัทเนี่ยเขาทำอะไรนะดรวรวัฒน์ช่วยเล่าโดยสังเขปหน่อยครับ
ครับ ก็เรียนว่าบริษัทไทยโคโคนัทมหาชนเนี่ยเราผลิตนะฮะกะทิและน้ำมะพร้าวนะฮะ
ครับผม
มาประมาณ 15 ปีแล้วครับ เราก็มีตลาดส่งออกถึง 90 ประเทศทั่วโลก
ครับผม
นะครับก็นะครับก็ต้องเรียนเลยว่าเราก็เป็นหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญ นะในการผลิตกะทิน้ำมะพร้าวเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศไทยเลยครับ
ครับผม ครับผม คิดยังไงนะอยู่มา15ปียังแบบอะไรดลจิตดลใจแบบเฮ้ยฉันจะ IPO
ครับก็เรียนว่าจริงๆอ่ะระยะ 5 ปีหลังเนี่ยเราโตเยอะมาก
ครับผม
นะฮะคงทราบเราเวลาเราขยายกิจการเนี่ยไปเรื่อยๆเนี่ยนะเราต้องการเงินทุน นะครับมาสนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นการ
ครับผม
ซื้อเครื่องจักรขยายโรงงานนะครับแล้วก็รวมทั้งเงินทุนหมุนเวียน
ครับผม
นะครับเราก็คิดว่าการที่เรา เข้ามา IPO นะฮะมาระดมทุนเนี่ยก็จะทำให้เรามีความคล่องตัวและก็เติบโตได้อย่างมั่นคงครับ
ครับผมมาปัจจุบันเนี่ยนะฮะช่วยอัปเดตนะไทยโคโคนัทเนี่ยครับว่ามีกำลังการผลิตเป็นยังไงนะพื้นที่กี่ไร่นะจำนวนพนักงานเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ปัจจุบันเนี่ยนะครับก็เรียนว่า เรามีกำลังผลิตนะฮะประมาณ 200,000 ตันนะฮะหมายถึงรวมทุกอย่างนะครับปัจจุบันก็ โดยเฉพาะตัวน้ำมะพร้าวเนี่ยนะฮะกำลังผลิตเรามี
ครับผม
100,000 ตันเนี่ย นะปีนี้ก็เต็ม capacity เราแล้ว นะเรากำลังขยายนะเป็น
ครับผม
200,000 ตันปีหน้านะครับ
ครับผม
ที่นี่ใช้คนประมาณ 1,400 คน
โอ้1,400 คน
ครับเราเดิน24 ชั่วโมง นะครับเราเดิน 24 ชั่วโมงแล้วก็เราเป็น โรงงานที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่นะครับก็คือประมาณ 125 ไร่นะครับอยู่ที่จังหวัดราชบุรีครับ
ครับผม ครับผมโอ้โหนั่นคือฐานทัพของไทยโคโคนัทนะเรียกว่า125 ไร่นะถามทางฝั่งของ FA บ้าง เรียกว่าแหมเราจัด structure ของไทยโคโคนัทเนี่ยมันยุ่งยากมันซับซ้อนไหมครับตรงจุดนี้ครับ
อ๋อครับก็ไม่ยุ่งยากซับซ้อนนะครับคือกลุ่มบริษัทไทยโคโคนัทเนี่ยเรามีประกอบไปด้วย4บริษัทนะครับก็มีบริษัทแม่ก็คือบริษัทไทยโคโคนัทจำกัดมหาชนที่จะเข้า listed ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ แล้วเรามีบริษัทลูกอีก3บริษัทนะครับนะก็คือบริษัทไทยออซัมซึ่งเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายอาหารสัตว์เลี้ยงประเภทเปียกนะครับและอีกบริษัทสัตว์ย่อยอีกบริษัทหนึ่งก็คือบริษัท ไทยแพนเบสนะครับเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่ ทำจากพืชนะครับนะเป็นอาหาร
ครับผม
Asian Foods นะครับนะแล้วก็อีกบริษัทหนึ่งเป็นบริษัทร่วมค้านะครับที่เราร่วมหุ้นนะครับกับพันธมิตรนะครับเราถือในสัดส่วน 60% นะครับนะอันนั้นทำผลิตและจำหน่ายเนยชีสที่ทำจากมะพร้าวครับ
ครับผมนะเห็นว่า ความคืบหน้านะที่จะ IPO 370 ล้านหุ้นตอนนี้อยู่ในช่วงของ process อะไรฮะตรงนี้นะฮะ
ครับก็เรียนอย่างนี้หลังจากที่ทางบริษัทเรายื่น filing นะครับเมื่อวันที่ 18 เมษายนที่ผ่านมานะครับแล้วเมื่อวันที่ 17 นะครับกรกฎาคมที่ผ่านมาเราก็ได้รับ อนุมัติคำขอนะครับแบบ filing นะครับจากทางสำนักงานกลต.เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วหลังจากนี้เนี่ยเราก็มีแผนที่จะไปโรดโชว์ให้ข้อมูลนำเสนอข้อมูลนะครับของบริษัทให้กับนักลงทุนทั่วประเทศนะครับเราก็จะไปทั้งหมด5จังหวัดด้วยกันนะครับรวมกรุงเทพมหานครเราจะมาโรดโชว์พบปะนักลงทุนที่จังหวัดราชบุรีซึ่งเป็นจังหวัด ที่ตั้งของบริษัทนะครับและเราก็จะไปโรดโชว์ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาแล้วเราก็ขึ้นเหนือนะครับไปพบปะนักลงทุนที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วเราก็ไปที่จังหวัดขอนแก่นด้วยนะครับหลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะมาปิดท้ายในวันที่ 16 สิงหาคมนะครับที่กรุงเทพมหานครที่อาคารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยครับอันนี้คือกิจกรรมรถโชว์ของบริษัทนะครับ ครับ
ครับผมอ่ะดรนะฮะอยากถามดรนิดนึงว่าเงิน IPO เนี่ยเราจะเอาไปใช้ทำอะไร และอนาคตนะหลังที่ไทยโคโคนัทเนี่ยเข้าสู่ตลาดหุ้นแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรครับ
ครับ ก็อย่างที่เรียน เมื่อกี้นะฮะว่าจริงๆแล้วปีนี้ นะฮะกำลังผลิตน้ำมะพร้าวเราค่อนข้างเต็ม
ครับผม
นะครับแล้วเราก็ได้ <coughs> สั่งเครื่องจักรนะเพื่อขยายกำลังผลิตนะฮะ ตัวน้ำมะพร้าวเรานะซึ่งปีหน้าก็จะโตขึ้นอีกนะครับรวมทั้ง เราใช้ ในการก่อสร้างคลังสินค้า
ครับผม
นะครับรวมทั้ง เป็นเงินทุนหมุนเวียนนะครับที่จะใช้ นะฮะในการเติบโตของเราครับ
ครับผมนะเรียกว่าเอามาขยายกำลังการผลิตนะเอามาแบบว่า แม่เดี๋ยวทำให้กิจการเนี่ยมี ความใหญ่โตอลังการมากขึ้นกว่าเดิมนะผมเชื่อว่านักลงทุนอยากจะรู้ว่า New S Curve นะของไทยโคโคนัทเนี่ยมันอยู่ตรงไหนมันจะได้เห็นเมื่อไรตรงจุดนี้ครับ
ครับต้องเรียนเลยว่า <coughs> นะครับ ปัจจุบันเนี่ยที่เราขายน้ำมะพร้าวนะครับโดยเฉพาะตลาดจีนเนี่ย นะซึ่งยังมีความต้องการสูง
ครับผม
<coughs> นะครับไม่แพ้ตัวทุเรียนเลยนะครับแล้วก็ต้องเรียนว่า ตัวน้ำมะพร้าวเนี่ยนะในตลาดจีนเนี่ยนะครับเพิ่งเริ่มต้น นะครับที่จะ แบบคนนิยมนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าตรงนี้ยังสามารถขยายไปอีกได้จำนวนมากเลยนะฮะที่ตลาด
ครับผม
นะฮะที่เราจะเข้าไปดำเนินการขาย นะครับรวมทั้งจริงๆแล้วตัวอาหารสัตว์เลี้ยงเนี่ยผมว่าก็เป็นอาจจะเป็น New S Curve ของเรา
ครับผม
นะครับเพราะว่าต้องทุกคนคงทราบแบบว่าตลาดสัตว์อาหารสัตว์เลี้ยงหมาแมวเนี่ยมันยังโตไปอีกได้นะครับแล้วก็เป็นเทรนด์ของตลาดโลกนะครับรวมทั้งตัว
อืม
plant-based นะฮะอาหารที่เกิดจากพืชนะฮะซึ่งเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันเป็นตัวเลขมันเป็นอาหารในอนาคตหมดเลย นะครับเพราะงั้นเราอาจจะมี
ครับผม
New S Curve อีก 2-3 ตัวนะที่จะตามมา
โอ้เรียกว่าต้องติดตามนะพูดง่ายๆนะความคืบหน้า นะปัจจุบันนี้อาหารสัตว์เลี้ยงคิดเป็นแบบว่าเปอร์เซ็นต์นะของยอดขายหรือรายได้รวมเป็นอย่างกี่เปอร์เซ็นต์ครับปัจจุบันนะฮะ
ตอนนี้เพิ่ง 5% เองครับยังน้อยมากครับเพราะเราเพิ่งเริ่มจริงๆนะครับส่วน
อ๋อเพิ่ง 5% อืม
plant-based เนี่ยปีนี้เราเพิ่ง test run เครื่องจักร
ครับผม
นะครับคงต้องรอปีหน้านะครับทั้งอาหารสัตว์เลี้ยงแล้วก็ตัว plant-based นะ
ครับผม
ครับผม
ได้ว่าคงได้เห็นยอดมากกว่า 5% ในอนาคตนะพูดง่ายๆนะผมเชื่อว่านักลงทุนคงได้ฟังข้อมูลในว่าโหมโรงก่อนที่เขาจะเคาะราคา IPO นะอย่างทางฟินพัฒน์หรือทางพี่เสกสรรเนี่ยมีอะไรฝากไปถึงนักลงทุนนะของรายการคุยข่าวเล่าหุ้นหน่อยครับ
ครับก็จะฝากหุ้น COCOCO นะครับหรือ COCOCO นะครับเราคาดว่าเราน่าจะ เข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับหรือเซ็ตภายในไตรมาส 3 ของปีนี้ครับก็ฝากนักทุนด้วยนะครับสามารถติดตามข้อมูลนะครับในแบบ filing นะครับหรือหนังสือชี้ชวน ที่จะนำเสนอต่อไปได้นะครับขอบคุณครับ
ถามถึงทางดร.ครับมีอะไรฝากไปถึงนักลงทุนหน่อยครับ
ครับ ก็อยากจะให้ นักลงทุนเนี่ยนะครับพิจารณานะฮะบริษัท COCOCO นะฮะ นะซึ่งเรามีศักยภาพที่จะเติบโตไปในอนาคตนะครับแล้วก็เราต้องบอกเลยว่า เราอยู่ในประเทศไทยซึ่งเราเป็นแหล่งนะฮะอาหารสำคัญของโลก
ครับผม
นะครับแล้วเราก็สามารถที่จะ ผลิตนะแล้วก็ส่งออกอาหารไปได้ทั่วโลกงั้นผมว่าอนาคตอย่างไรก็นะครับธุรกิจอาหารคงเติบโตไปได้เรื่อยๆนะครับก็ฝากพิจารณา ในการลงทุนCOCOCOด้วยครับ
ครับผมนี่คือมุมมองทั้งฝั่งของ FinPlus FA นะครับแล้วก็ไทยโคโค่นัทนะถือว่าเป็นอะไรที่ได้ฟังกันแบบว่ารอบด้านนะแต่ถ้าอยากเจาะลึกนะอย่าลืมอ่าน filing เพราะมีรายละเอียดครอบคลุมครอบจักรวาลนะเพื่อที่ว่าเราซื้อหุ้นเราต้องรู้ธุรกิจรู้แก่นของธุรกิจนะครับนี่คือรายการคุยข่าวเล่าหุ้นนะครับเราทั้ง3คนนะต้องขอตัวอำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนแต่ก่อนที่จะอำลากันอย่าลืมฝากไลค์ฝากแชร์ส่งเช็คหุ้นนะครับ HOONINSIDE นะฝากได้แชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราทั้ง3คนต้องขอตัวอำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ